คนอื่นสิเป็นยังไงกูบ่ฮู้แต่สำหรับกู ทุกสิ่งที่ได้มาแลกด้วยหยาดเหงื่อและแรงกาย
โอ้โห กุ้งสีดำคือมันนี่ก็สีดำปะโอ้ดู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 อะไรวะกุ้งหนองนี้ทำไมสีดำเนี่ยโอ้ดำดำจนเหลี่ยมปะ ดูดูดูครับดูดู โอ้โห ของของยายดำปะโอ้ ของคุณยายก็ดำเหมือนกันโอ้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำที่ดักกุ้งนะครับส่วนมากผมจะแอดจะใช้อยู่สี่รูกับหกรูนะครับไม่ขาดง่ายนะครับเหนียวแล้วก็เข้าง่ายไองาลึกนะครับก็กดในตะกร้าเลยนะครับกดในตะกร้าเลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ คอมเมนต์นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับก็ใครต้องการที่ดักกุ้งก็กดเลยนะครับร้านนี้ก็เออถือว่าใช้ได้อยู่นะครับร้านที่ผมซื้อประจำนะครับ ซื้อประจำคือว่าเหนียวทนไม่ขาดง่ายนะครับ ครับผม ก็สวัสดีสวัสดีครับวันนี้วันที่สิบห้าสิงหา นะครับ ก็ไปดักกุ้งอีกเหมือนเดิมนะครับดักกุ้งเหมือนเดิมกิจวัตรประจำวันนะครับโอ้คุณยายได้เยอะแต่ว่า โอ้บัวโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าติดนะครับใส่ เหยื่อสุดเดิมโอ้หลังนี้โอ้โหดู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  หลังนี้โอ้โหดู โอ้กุ้งนี่นะครับนี่ครับหลังหนึ่งก็ประมาณนี้ ถ้าถ้าอย่างติดนะครับ นี่ก็พอได้อยู่วันนี้ก็พอได้อยู่หน้าฝนก็ลำบากหน่อย นะกุ้งนะครับหน้าฝนก็ลำบากหน่อย ติดบ้างไม่ติดบ้างก็ธรรมดานะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้าง นี่ครับเดี๋ยววันนี้จะดู เทไปเรื่อยๆ นะครับโอ้ปูติดเลยนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอ้ของคุณยายโอ้ติดมาล้มมาแหลม ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ละหลังโอ้หลังนี้ก็ติดอยู่ แต่ละหลัง ติดบ้างไม่ติดบ้าง สังเกตไหมครับกุ้งจะไม่มีกุ้งจะสะอาดนะครับกุ้งจะสะอาดเวลาเทแล้ว อ่าเหยื่อเศษเหยื่อจะไม่ จะไม่ไอหกใส่นะครับนี่เพราะว่าเหยื่อเราใส่ขวดน้ำนะครับ ออกขวดน้ำ เวลาเท เหยื่อมันจะไม่ลงนะครับเศษเหยื่อที่ละลายไม่หมดมันจะไม่ลงใน กะละมังนะครับกะละมังของ กุ้งนะครับ นี่ ประมาณครึ่งขีดนะครับ ก็ยี่สิบ กว่าหลังก็น่าจะได้อยู่วันนี้สองโลอยู่ วันละโลสองโลครับไม่ขาดนะครับแต่ละวันนะครับ วันละโลสองโล วันละโลสองโลนี่ก็เอาไปขายได้สามสี่ร้อยนะครับแต่ละวันตอนเช้า ครับวันนี้ตื่นแต่เช้าหน่อย นี่นะครับเดี๋ยวสาวดูสาวดูนี่ครับกุ้ง นี่ครับกุ้งโอ้เลี่ยมภาพเลย เลี่ยมภาพเลยแต่ละหลังติด อย่างละขีดสองขีดอย่างละขีดครึ่งขีดนะครับแล้วแต่ นะครับนี่ ของคุณยายก็ได้อยู่ กะละมังละโลกะละมังละโลนะครับประมาณสองโลครับวันนี้ อืม แต่ต้องลำบากตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปยามกุ้งยามกุ้งกลับมาก็เทเทแล้วก็คัดนะครับประมาณนี้ ได้ห้าได้สิบแต่ละวัน ตื่มตื่มกันไปนะครับ เอ่อใครที่มีอาชีพอื่นอยู่แล้วก็ ก็ใส่สูตรผมก็ได้นะครับก็เลิกงานมาเราก็ดักกุ้ง อย่างแถวอีสานนะครับใครที่ กรีดยางพารานะครับกรีดยางพาราแล้วตอน อ่าตอนเย็นเราก็ไปดักไว้นะครับไปดักไว้คือตอนกรีดยางพารานี้ก็ประมาณ ตีหนึ่งตีสองนะครับ กรีดยางเสร็จแล้วก็ไปกู้ก็ได้นะครับไปกู้ กู้ยางกรีดยางหยอดน้ำกรดเสร็จแล้วก็ไปกู้ ไปยามกุ้ง ก็มาเทเทแล้วก็กรอกใส่ถุงขาย ก็ได้ตื่มตื่มกันไปนะครับใครที่มีอาชีพ กรีดยางพาราครับเวลาเยอะนะครับเวลาเยอะก็ทำได้นะครับนี่นี่นี่ ทำแบบสูตรผมก็ได้นะครับ ทำแบบของผมได้นะครับนี่อันนี้อันนี้กระมังของแม่ยาย นี่ครับกระมังของแม่ยาย อืมนี่ประมาณนี้อันนี้กระมังของ แล้วก็อย่างละโลกระมังละโลนะครับก็อยู่ประมาณนี้ สูตรเหยื่ออะไรผมก็ลงไปแล้วนะครับในช่องนะครับสูตรเหยื่อก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับถ้าเข้าใจกับ กับมันนะครับกุ้งนะครับ ก็เป็นวิธีการดักนะครับวิธีการดักผมก็ลงไปในคลิปแล้วนะครับวิธีการดักก็ต้องมีวิธีการดักด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่เหยื่อดีสูตรดีแล้วเวลาการบางนะครับบางมันต้องมีวิธีรีตองหรือมันมีต้องมีสูตรด้วยนะครับ ว่าจะหันงาออกไปฝั่งไหนไอ ตูดอยู่แบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ ที่ผมทำไว้แล้วนะครับน้ำขุ่นดักแบบไหนน้ำใสดักแบบไหนนะครับ ตอนกลางวันดักแบบไหนตอนกลางคืนดักแบบไหนนะครับมีมีนะครับมีมีสูตรอยู่ ก็สูตรนี้ผมได้มาคือผมทดลองเองนะครับทดลองเอง ผมดักมาอยู่ห้าหกปีแล้วมั้งครับ แต่ละวันหนึ่งเนี่ยผมก็ดักมาห้าหกปีแล้วก็ได้แบบนี้นะครับแต่หน้าฝนก็ทำใจลำบากหน่อยหน้าฝนก็ว่าน้ำมันเยอะ กุ้งมันไม่รวมนะครับก็ติดอยู่กระหลงกระเหลงวันละ สองโลสามโลโลสองโลก็แล้วแต่เป็นบางวันนะครับแล้วแต่ฝนตก น้อยตกเยอะนะครับ หน้าฝนนะครับก็ต้องลำบาก แต่ถ้าหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวก็ลำบากยิ่งกว่านี้อีกครับหนาวครับเวลาแต่กุ้งก็เข้าดีนะครับก็มีสูตรหน้าหนาวอยู่นะครับสูตรเหยื่อหน้าหนาว กุ้งจะไม่ ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นะครับหน้าหนาวกุ้งจะไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่ วิธีต่อ ดักนี้ต้องดักแบบหนึ่งนะครับวิธีการดักหน้าหนาวนะครับถ้าดักจมหรือน้ำ น้ำ แบบยังไงอ่ะมันไม่มี ไม่มีอากาศหายใจนะครับน้ำก็ต้องดักเขินๆขึ้นมาหน่อยดักไอ ให้โผล่ให้กุ้งโผล่ขึ้นหายใจได้นะครับกุ้งถึงจะไม่ตุยนะครับ ถ้าดักจมเป็นบางหนองนะครับมันอากาศออกซิเจนในน้ำไม่พอนะครับกุ้งก็จะตายโอ้กุ้งก็จะตุยนะครับ กุ้งก็จะตุยนะครับ เนี่ยถ้าเราหน้าฝนก็ถ้าน้ำขุ่นเราก็ดักให้กุ้งหายใจได้นะครับ กุ้งให้ขึ้นมาหายใจได้นิดหน่อยนะครับหน้าฝนแต่น้ำขุ่นๆนี้ต้องถ้าน้ำขุ่นนี้ต้อง ยกขึ้นถึงสูงหน่อยนะครับ แล้วกุ้งจะเลยมีอากาศหายใจครับก็ประมาณนี้วิธีการดักนะครับ แอดก็บอกให้หมดเลยนะครับไม่หวงสูตรนะไม่หวงสูตรนะครับ ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดียิ่งราคาข้าวไม่ดีนี้ก็ต้อง ถ้าอยู่ให้รอดก็ต้องอาอาศัยประสบการณ์นะครับประสบการณ์ มีวิชาหากินตั้งแต่ โบราณนะครับเราก็ต้องหากิน ด้วยประทังชีวิตรอแต่เงิน เงินปีไม่ไหวนะครับ เงินปีเงินขายข้าวขายข้าวโพดขายมันสำปะหลังอย่างนี้บางทีราคาก็ไม่แน่นอนนะครับ ราคาก็ไม่แน่นอนเราก็ต้องหาตื่มๆกันไปรับจ้างรับบาย มีอะไรเราก็ทำมันไปนะครับ ให้อยู่รอดๆไปวันๆปีๆนะครับ หนี้สินไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังไงก็ไม่มีใช้อยู่แล้วปีนี้ราคาข้าวแบบนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ธกสคงจะ อารุ่มอรวยให้นะครับอารุ่มอรวยให้นะครับ เราคงจะอารุ่มอรวยให้ เพราะว่าน่าจะเป็นปีนี้น่าจะพักหนี้นะครับพักหนี้แต่ดอกยังขึ้นอยู่เหมือนเดิม <laughs> อีกอย่างหนึ่งกองทุนหมู่บ้านนะครับ <laughs> กองทุนหมู่บ้านถ้าใคร กองทุนหมู่บ้านนี้ก็ต้องอารุ่มอรวยกันนะครับน่าจะมีโครงการออกมาจากรัฐนะครับ โครงการออกมาจากรัฐให้พัก พักไอ้ต้นนะครับใช้แต่ดอกก็น่าจะดีนะครับปีนี้นะครับเศรษฐกิจไม่ดีราคาข้าวไม่ดี รัฐบาลน่าจะมองเห็นตรงนี้นะครับ ความลำบากของประชาชนนะครับชาวบ้านนะครับ รัฐบาลน่าจะประมาณนี้นะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาอัปเดตแต่ละวันการดักกุ้งการหาอยู่หากินของแอดนะครับ ก็ใครที่ดูแล้วก็ กดติดตามนะครับกดติดตามเนี่ยจะพามาดักกุ้งทุกวันนะครับทุกวันถ้าวันไหนฝนตกไม่หนักหรือฝนไม่แรงหรือไม่ หรือไม่ติดธุระนะครับก็จะมาดักกุ้งทุกวัน จะมาอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับว่ากุ้ง เหยื่อสูตรไหนดีเหยื่อสูตรไหนเด็ดนะครับ ก็มี ลูกค้าเขาสั่งปูนะครับปูแต่ไม่รู้จะไปดักให้หรือเปล่าเพราะว่าปูเข้าแล้วที่ดักกุ้งมันขาดนะครับที่ดักกุ้งขาด ส่งกุ้งร้านกาแฟ บางโป่ง ส่งตามออเดอร์